สวัสดีครับ พบกับผมนาย yp อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่าน ไปเรียกน้ำย่อยกันกับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์จากค่าย Universal Pictures กันนะครับ กับหนังไตรภาค Jurassic World ภาคนี้ก็เป็นภาคที่ สาม กันแล้ว Jurassic World Dominion โดยทาง Universal Pictures ได้ปล่อยตัวอย่างอย่างเป็นทางการออกมาแล้ว ห้า นาที ในคลิปนี้ก็จะขอยกเพียงตัวอย่างจุดไคลแม็กซ์สำคัญสำคัญสั้นๆนะครับ ถ้าท่านใดอยากดูทีเซอร์เต็มๆ ก็สามารถไปดูกันได้จากทางค่าย Universal ได้เลยนะครับ เปิดตัวอย่างมาครับก็จะพาเราย้อนยุคไปเมื่อ หกสิบห้า ล้านปีก่อน ยุคที่ไดโนเสาร์ยังครองพิภพและเดินท่องไปบนผืนแผ่นดิน โดยจากตัวอย่างแล้วทำให้รู้สึกว่าภาคนี้จะเน้นไปทางไดโนเสาร์เป็นหลักนะครับ และก็ตัดมาที่ยุคปัจจุบันต่อจากภาคที่สอง Jurassic World Fallen Kingdom ในช่วงที่กำลังเกิดความโกลาหลในเมือง เนื่องจากเจ้าพวกนี้บุกเข้าไปป่วน และมีฉากไล่ล่าทีเร็กซ์จนกระทั่งเจ้าทีเร็กซ์เข้าไปร่วมแจมในการฉายหนังกลางแจ้ง ในส่วนของตัวละครก็ได้พระเอกนางเอกจากภาคหนึ่งและภาคสองกลับมารับบทเช่นเดิม โดยหนังเรื่องนี้มีกำหนดเข้าฉายวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ และก็แฟนๆ Jurassic World ก็คงจะต้องรอกันอีกนิดนึงครับ แค่ สองสาม เดือนก็จะได้ชมตัวเต็มๆกันแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตข่าวๆสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้ถ้ามีข่าวๆอัปเดตใดๆใหม่ๆผมจะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันอีกสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย